สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของสำมะงา จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำมะงาจัดอยู่ในวงกระเพรา มีชื่อเรียกท้องถิ่นอื่นๆอีกว่าสำมะลิงา เขี้ยวงู หรือสำเนรานะคะ ต้นสำมะงาจัดเป็นไม้พุ่มกึ่งไม้เถาที่เลื้อยทอดลำต้นเกี่ยวเกาะขึ้นไป แต่กิ่งก้านสาขามาก กิ่งก้านจะเป็นสีเทาหรือสีขาวมนๆออกสีน้ำตาลเล็กน้อย เปลือกต้นจะเรียบเป็นสีขาวอมสีน้ำตาล ตามกิ่งอ่อนจะเป็นสีเขียวอมม่วงและมีขนปกคลุม ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณมากมายของสำมะงากันเลยนะคะ รากของสำมะงามีรสขม ใช้เป็นยาแก้ไข้หวัด แก้ไข้ตัวร้อนและไข้มาลาเรีย ใบมีรสขมเย็นแต่มีพิษ ใช้รักษาโรคมาลาเรียนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยแก้อาการปวดกระเพาะ ใบสำมะงามีสรรพคุณยาฆ่าพยาธิ ช่วยแก้ตับอักเสบ แก้ตับและม้ามโต หากแผลมีเลือดออก ให้ใช้ใบตากแห้งนำมาบดให้เป็นผง แล้วนำไปโรยบนแผล จะช่วยห้ามเลือดและสมานแผลสดได้นะคะ นอกจากนี้ยังช่วยรักษาแผลเน่าเปื่อย ช่วยรักษาแผลฟกช้ำดำเขียวบวม อันเนื่องมาจากการถูกกระทบกระแทก เอวเคล็ดหรือเคล็ดขัดยอกนะคะ ทั้งต้นสดหรือต้นแห้งมีรสเย็นเฟื่อน นำมาสับเป็นชิ้นๆประมาณ 3-4 กิ่ง แล้วต้มกับน้ำอาบหรือใช้ชะล้างแผล ใช้รักษาโรคผิวหนังพุพอง และน้ำเหลืองเสียได้นะคะ ใบสำมะงามีรสเย็นเฟื่อน ตำรายาไทยจะใช้ใบเป็นยาทาภายนอก โดยนำมาพอกต้มกับน้ำอาบ หรือใช้ชะล้างตามร่างกาย นอกจากนี้ยังใช้ไอน้ำอบร่างกายเป็นยารักษาโรคผิวหนัง กลากเกลื้อน แก้ฝี ประดง แก้หัด อีสุกอีใส ผดผื่นคันตามตัว และผื่นคันที่มีน้ำเหลืองนะคะ นอกจากนี้สำมะงายังช่วยแก้อาการแพ้อาหารทะเล ช่วยรักษาอาการปวดข้อปวดประสาทที่ก้นกบ โดยการนำรากแห้งมาต้มกับน้ำกิน แต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆในการต้มนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยรักษาไขข้ออักเสบเนื่องจากลมชื้น ปวดเอวและขา แก้อาการปวดกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทได้ด้วยค่ะ ข้อควรระวังในการใช้สมุนไพรสำมะงา เนื่องจากยาชนิดนี้พบพิษที่ใบและก้าน ซึ่งใบจะมีพิษมากกว่าราก รากจะมีพิษและมีกลิ่นเหม็นนะคะ ฉะนั้นห้ามนำมารับประทาน และควรใช้อย่างระมัดระวังด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก ผลไม้หรือสมุนไพรชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ